ณตอนนี้ระบบของ Facebook หรือช่องของ Reels หรือคลิปสั้นที่เราต้องพัฒนา แต่ถ้าใครได้รับการแจ้งเตือนแบบนี้ บางคนได้รับการแจ้งเตือนแบบว่าคลิปมันมีปัญหา เราต้องไปลบพอไปลบแล้วมันจะหาย บางคนลบแล้วมันไม่หาย มันเกิดจากอะไรการสะสมไปมันลบไม่หายนะจนลบจนหมดแล้วนะมันไม่หายมันเกิดจากอะไร มันเป็นตั้งแต่แรกที่เราทำเขาเรียกว่าคลิปของเราไม่มีคุณภาพคอนเทนต์ของเราไม่มีคุณภาพถ่ายแบบธรรมชาติอ่าพอถ่ายเราไปแล้วปุ๊บโฆษณามันเข้าพอเราทำสะสมไปเรื่อยหนึ่ง สอง สาม สี่ มันจะสะสมในช่องของเรา มันอาจเกิดในระบบแบบนี้บางคนได้รับการแจ้งเตือนคลิปของเราไม่เข้าเกณฑ์หรือนะครับเครื่องมือของคุณเป็นการแจ้งเตือนแต่ทุกอย่างปกติโฆษณาเข้าปกติ อันนี้แหละคือระบบ Facebook เขาก็จะอัปเดตไปเรื่อยแต่ในเคสนี้ผมมาแนะนำเพื่อนๆว่าโฆษณาใน Reels เนี่ยครับเขาบอกว่าคุณอาจจะสามารถเพิ่มรายได้จากคลิป Reels เป็นต้นฉบับเข้าใจคำว่าต้นฉบับไหมครับของเราเนี่ยต้นฉบับที่เราถ่ายเองทำเองเนี่ยเป็นการผลิตคลิปขึ้นมาเพื่อลงทำคอนเทนต์นั่นแหละคุณภาพต่ำที่ไม่สามารถสร้างสรรค์ขึ้นมาเอง คุณภาพต่ำไม่ว่าจะเราถ่ายอะไรก็ถ่ายเราถ่ายดอกไม้ถ่ายต้นไม้ครับหรือคลิปที่มีนาทีสั้นเกินไปสี่วิห้าวิอ่าหรือเราต้องทำสิบห้าวิขึ้นไปเราลองมาคิดดูวิเคราะห์นะครับคุณภาพต่ำหรือเราเอาไปเราคลิปคนอื่นมามาพากย์เสียงมา overlay มาทำนู่นนี่นั่นไม่ได้แปลว่าไม่ผิดเขาบอกว่ามาทำในคลิปแล้วมันเป็นคุณภาพต่ำอาจจะโฆษณาไม่เข้าอาจจะมีการแจ้งเตือนแบบที่เพื่อนๆเห็นล่าสุดอ่าเขาบอกว่าให้เราพัฒนานะในต่อไปเนี่ยที่เราต้องพัฒนาไม่ใช่ว่าถ่ายอะไรก็ถ่ายเพื่อมาลงแล้วเนี่ยเพื่อให้โฆษณามันเข้าหรือมันไม่ได้คุณภาพ